สวัสดีครับ คราวนี้ก็มาถึงเรื่องเพจตัวนี้นะครับ เพจตัวนี้จริงๆก็คือแผ่นอะคริลิกนะครับ ใสซึ่งจะมีกระดาษอยู่แล้วก็แกะกระดาษออกมา ใสปิ้งเลยจะใสเหมือนตัวนี้เลยนะครับ ใสปิ้งเลยนะสวยเลย ครับ ตัวนี้ทำการเซาะร่องอย่างดีเลยนะครับ ใช้เครื่อง เซาะร่องอย่างดีเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้วิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือเราจะใช้ motor นะครับ ซึ่งเราก็จะติดตัวครีบเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาเนี่ยสอดเข้าไปข้างใต้ motor นะครับ ตัวนี้ยึดกับตัวหุ่นยนต์ นะครับ ยึดตัวหุ่นยนต์ แล้วก็ตรงนี้ก็ยึดกับ motor เพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยมันยึดกับ motor ได้นะครับอ่ะมาดูดีกว่าอาจจะงง อธิบายแล้วงงนะครับ มาดูอ่ะเริ่มแรกเลยนะครับ ผมก็เอานี่ใส่ไปก่อน นะครับร้อยเข้าไป มือเดียวนะครับ เลยไม่ถนัดเท่าไหร่ นะครับร้อยเข้าไปเรียบร้อยโชะ เราก็ สอดเข้าไปที่ motor นะครับเรียบร้อยแล้วโอเค อ่าพอพอเห็นเกตยางตรงนี้เราจะยึดที่มือผมจับนิ้วโป้งผมจับเนี่ยเราก็ยึดหุ่นยนต์ตรงนี้เราก็ยึดน็อต motor ก็จะอยู่กับที่นะครับตัวยึดเอาไว้ ตรงนี้อยู่กับยนต์เนี่ยตรงเนี้ยมือที่ผมแตะอยู่เนี่ยอยู่อยู่กับหุ่นยนต์อันนี้ยึดกับ motor คราวนี้ตัวนี้ครับ ตัวครีบเนี้ยเราก็มาต่อเข้ากับอีนี่ ขออนุญาตนะครับพอดีไม่ค่อยถนัดมือเดียว เราก็เอาครีบเนี่ยมาต่อเข้ากับ motor ตรงนี้ นี่เป็นงี้ เห็นไหมครับ คราวนี้ motor พอหมุนไปซ้ายขวาเนี่ยไอตัวนี้ก็ไอตัวอัลตราโซนิกเนี่ยมันก็จะหมุนไปด้วยเพราะมันโดนยึดตรงนี้ด้วยน็อตนะครับจะมีรูน็อตอยู่ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เราสามารถที่จะติดอัลตราโซนิกเนี่ย เราก็สามารถ pan ได้โดยใช้ตัว motor ตัวนี้และตัวเพจเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณต้องการทำหุ่นยนต์ลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณก็ต้องซื้อเพจตัวนี้หนึ่งตัวตัวนี้หนึ่งตัวนะครับซึ่งเพจตัวนี้ผมบอกเลยว่า ทำออกมาอย่างดีเลยนะครับ ราคาไม่แพงครับทำไมถึงบอกไม่แพง เพราะว่าเพจเนี่ยนะครับเป็นแผ่นอะคริลิกซึ่งราคามันก็แพงอยู่แล้วนะครับแล้วก็การเจาะเซาะร่องแบบนี้นะครับเป๊ะๆเป๊ะๆแบบนี้นะทำยากมาก นะครับทำยากมากต้องใช้เครื่องมือนะครับเครื่องมือก็คือพวก ซี เอ็น ซี นะครับหรือไม่ก็เลเซอร์ตัด การใช้ อุปกรณ์ธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะแตกครับบางแค่นี้แตกแน่นอนครับผมเซาะเซาะเซาะไปแตกโป๊ะอ้าวห้าแผ่นเสียหนึ่งแผ่นรับประกันนะครับเพราะว่าเคยใช้มือนะครับผมเคยใช้มือทำมาก่อนนะครับ ใช้เครื่องมือธรรมดาธรรมดาหัก เยอะมากนะครับตัวนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะคุณก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ผมนะครับไม่แพงนะครับยังไม่ถึงร้อยเลยนะครับโอเคนะครับคงพอเข้าใจแล้วนะเพจตัวนี้ นะครับติดกับตัว motor ติดกับตัวหุ่นยนต์เพจตัวนี้ต่อเข้ากับตัว อัลตราโซนิกแล้วเราก็เอาไอเพจเนี้ยวางบน motor ตัวนี้ นะครับเห็นไหมครับวาง motor ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็สอดเข้ามาข้างใต้ นะครับโอเคนะครับ